ขอต้อนรับแฟนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องพรชนกเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆที่รักค่ะมาพบกันอีกแล้ว วันนี้ พ่อของผมคือท่านประธานใจร้ายนำเสนอเป็นตอนที่ 5 แล้วนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงมาติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ ชัชบาลเดินเข้ามาในห้องทำงานของผู้เป็นแม่ด้วยสีหน้าหงุดหงิด ต่างจากเจ้าของห้องที่ใบหน้าฉาบด้วยรอยยิ้มตลอดเวลา ว่าไงจ้าลูกชายแม่ วันนี้วันหยุด พาสาวไปเที่ยวไหนมาหรอ เอ่ยแซวลูกชายด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม เที่ยวอะไรกันล่ะครับคุณแม่ ลูกค้าจะบินวันนี้ ก็เลยนัดคุยกันนอกรอบนะสิ นี่โชคดีนะครับ ที่เขามาเที่ยวเหนือก่อนกลับ ก็เลยได้คุยแล้วก็เซ็นสัญญากันที่นี่เลย ไม่อย่างนั้นน่ะ คงได้ไปคุยกันที่กรุงเทพแน่ ได้เซ็นสัญญากันก็ดีแล้วนี่ลูก ทำไมต้องทำหน้าหงุดหงิดด้วยล่ะ นางอดสงสัยไม่ได้ ก็ เมื่อนึกขึ้นได้ ก็เลือกที่จะไม่พูดต่อ ว่าแต่คุณแม่เถอะครับ วันหยุดแบบนี้ยังมานั่งทำงานอยู่อีก ทำไมไม่พักผ่อนบ้างล่ะ ตั้งแต่เขามาหาแม่ที่นี่ ก็เห็นท่านทำงานตลอด ไม่เว้นแม้กระทั่งวันหยุด จึงเกิดความสงสัย ถ้าบอกไปแล้ว ลูกอย่าหาว่าแม่บ้าล่ะ นางเว้นเอาไว้พร้อมรอยยิ้มระบายเต็มใบหน้า ก่อนจะพูดต่อ แม่เจอเด็กผู้ชายคนหนึ่งเข้า แล้วรู้สึกถูกชะตา เขาน่ารักมาก เราเจอกันที่ร้านอาหาร2 ครั้ง ครั้งหลังนี่แม่ให้นามบัตรเข้าไป แล้วบอกว่าแม่ทำงานที่นี่ ถ้าอยากมาเล่นน้ำที่สวนน้ำก็มาได้เลย แล้วให้บอกกับพนักงานว่าเป็นเพื่อนกับแม่ ลูกรู้ไหม ตั้งแต่นั้นมา แม่ก็มาทำงานวันหยุดตลอด มาอย่างคนมีความหวัง ทั้งคำพูดและแววตาของนาง บ่งบอกชัดเจนว่ามีความสุขเมื่อเอ่ยถึงเด็กคนนั้น แล้วคุณแม่ได้เจอเขาหรือยังครับ เจอแล้วลูก วันนี้เขามาที่นี่จริงๆ แต่เสียดาย แม่เขาติดธุระด่วน ก็เลยต้องรีบกลับ ไม่งั้นน่ะ แม่คงได้แนะนำให้ลูกรู้จักบ้างแล้วล่ะ แม่จะบอกว่าเด็กคนนั้น หน้าตาเหมือนลูกตอนเด็กมากเลยนะ เมื่อแม่พูดมาถึงตรงนี้ เขาก็รู้สึกตะหงิดตะหงิดขึ้นมาทันที เขาเป็นลูกเต้าเหล่าใครหรอครับคุณแม่ ที่สุดก็เอ่ยถามออกมา แม่ยังไม่รู้จักแม่ของเด็กคนนั้นเลยนะลูก วันนี้ที่เจอกันก็ยังไม่ได้ถามไถ่ด้วยซ้ำ เขาต้องรีบกลับซะก่อน ก็เลยยังไม่ได้ความว่าอะไร แม่พอจะจำหน้าเขาได้ไหมครับ ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง ดูเหมือนว่าเขาจะให้ความสนใจกับเรื่องนี้เป็นพิเศษ จนลืมความหงุดหงิดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ตอนที่เจอกัน แม่ก็ด้านลืมแว่นตานะสิลูก ก็เลยมองหน้าเขาไม่ค่อยชัดเลย สายตานี่นับวันยิ่งแย่ลงเรื่อยๆ ถ้าไม่ใส่แว่นนะ ต่อให้แกเดินมายืนตรงหน้าแม่ แม่ก็จำไม่ได้หรอก นางบ่นกระปอดกระแปดเรื่องสายตาตนเอง ส่วนลูกชายก็ถอนหายใจออกมาด้วยความหงุดหงิดอีกครั้ง เพราะเขาคิดว่าคนที่แม่เจอนั้น อาจจะเป็นคนเดียวกันกับที่เขาตามหาอยู่ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เรื่องอีกตามเคย แม่ไม่มีช่องทางติดต่อเขาเลยเหรอครับ ไม่มีหรอกจ้ะ มีแค่รูปถ่ายที่แม่ถ่ายเอาไว้เท่านั้นแหละ รอยยิ้มระบายบนใบหน้าอีกครั้ง เมื่อนึกถึงเด็กชายต้นน้ำตัวน้อย แต่ประโยคที่ได้ยินเรียกความสนใจจากลูกชายนางได้เป็นอย่างดี คุณแม่ว่าอะไรนะครับ มีรูปอย่างนั้นเหรอ ชายหนุ่มถามด้วยความตื่นเต้น แล้วนี่แกเป็นอะไรเหรอตาช้าง ท่าทางตื่นเต้นเชียว เห็นท่าทางลูกชายก็อดสงสัยไม่ได้ เปล่าหรอกครับคุณแม่ ก็ผมเห็นคุณแม่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เวลาพูดถึงเด็กคนนั้นนี่ครับ ก็เลยอยากเห็นว่าหน้าตาเด็กคนนั้นเป็นยังไง ถึงได้ทำให้คุณแม่ผมเนี่ยหลงรักได้สักขนาดนั้น ชัชวาลพยายามกลบเกลื่อนความรู้สึกเอาไว้ นี่ไงล่ะ รูปเด็กคนนั้น ว่าพร้อมกับส่งรูปทางข้อความไลน์ให้ลูกชาย ชัชวาลถึงกับตาโตทันทีที่เปิดดู เป็นยังไงล่ะ ตะลึงเลยสิ ไอ้ลูกหมา ดูสิว่าเหมือนแกอย่างที่แม่บอกหรือเปล่า เห็นลูกชายจ้องภาพนั้นนิ่ง นางก็เผยยิ้มออกมา ชัชวาลตกใจ เมื่อเห็นว่าคนในรูปนั้นคือต้นน้ำ เด็กที่เขาเชื่อว่าเป็นลูกชายของตนนั่นเอง เขานิ่งอยู่อย่างนั้นสักพัก ก่อนจะเอ่ยอะไรออกมา น้องเขาน่ารักดีนะครับแม่ ใช่ กิริยามารยาทก็น่ารักด้วยนะ สงสัยแม่เขาจะสอนมาดี ถ้าช้างไม่กลับกรุงเทพก่อน เราคงได้ทานข้าวด้วยกันสักมื้อแหละ ผู้เป็นแม่ว่ายิ้มยิ้ม ส่วนลูกชายนั้น สมองเริ่มคิดแล้วว่าทำอย่างไรจึงจะหาทางใกล้ชิดสองแม่ลูกนั่นได้ ทางด้านต้นหลิวกับต้นน้ำ เมื่อกลับถึงบ้าน หญิงสาวก็ให้ลูกอาบน้ำใหม่อีกรอบ ส่วนตัวเธอเข้าครัวทำอาหารไว้รอลูกชาย แต่ดูเหมือนว่าจิตใจเธอจะไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวสักเท่าไหร่นัก คนที่เธอเพิ่งจะพบหน้าวันนี้ คือสาเหตุของอาการที่เป็นอยู่ หญิงสาวคิดไม่ตกว่าจะต้องทำอย่างไรกับชีวิตดี คุณหญิงช่อลดานั้น ต้องเป็นเจ้าของโรงแรมโกลเด้นเชียงแสนแน่ เธอพอจะรู้มาว่า คุณหญิงทำธุรกิจเกี่ยวกับรีสอร์ทและโรงแรมหลายแห่งกระจายอยู่ทั่วทั้งประเทศ ดังนั้นการที่เธอจะอยู่ที่นี่ต่อไป คงไม่พ้นต้องเจอหน้ากันเข้าสักวัน เธอไม่อยากได้ชื่อว่าเป็นคนผิดสัญญา การคิดหาทางออกด้วยการพาลูกย้ายที่อยู่ จู่ๆก็เข้ามาในความคิด แม่ครับ คุณย่าเขาเป็นเจ้าของโรงแรมเหรอครับ เด็กชายเอ่ยถามระหว่างนั่งทานมื้อเย็นด้วยกัน แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะลูก กินข้าวกันดีกว่า จะได้เข้านอนแต่หัววัน พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียน เธอเบี่ยงเบนความสนใจด้วยการเปลี่ยนเรื่องคุย ครับแม่ น้องก็อยากนอนเร็วเหมือนกันครับ เห็นหน้าตาอิดโรยของลูกชาย ทั้งที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จใหม่ ก็คิดว่าลูกชายคงจะเพลียจากการเล่นน้ำมาหลายชั่วโมงนั่นเอง ถ้างั้น ทานข้าวอิ่มแล้วก็ขึ้นไปแปรงฟันแล้วนอนก่อนแม่เลยนะครับ ไม่ต้องช่วยแม่เก็บโต๊ะหรอก เดี๋ยวแม่ทำเอง พูดจบก็ยิ้มให้กัน ก่อนจะทานข้าวกันต่อ ต้นน้ำทานได้ไม่กี่คำ ก็ขอตัวเข้าห้องนอนไปก่อน ตี 1:32 น.ร่างหนาพลิกตัวไปมาบนที่นอนนุ่ม คืนนี้ชัชวาลไม่ได้ออกไปไหน เพราะร้อยแปดพันเก้าความคิดที่แล่นเข้ามาในหัวนั่นเอง ที่สุดเขาก็ตัดสินใจลุกจากที่นอน คว้ากุญแจรถแล้วขับออกไปจากโรงแรม ตอนแรกตั้งใจว่าจะไปหาที่นั่งดื่ม แต่เมื่อเห็นว่าเป็นเวลาดึกมากแล้ว จึงเปลี่ยนไปขับรถไปในซอยหนึ่งที่เขามาบ่อยๆ ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ รถยนต์คันหรูจอดสนิทหน้าบ้านหลังเดิม ที่เขามาเป็นประจำ ลดกระจกลงข้างหนึ่ง แล้วทอดสายตาเข้าไปในบ้านหลังนั้น ราวกับว่ากำลังมองสบตากับใครบางคน มันน่าแปลก ที่เขามาบ้านหลังนี้แล้วรู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก ถึงจะไม่ได้พูดคุย หรือเห็นหน้าเจ้าของบ้านกับลูกชาย แต่อย่างน้อย การได้มาอยู่หน้าบ้านเธอแบบนี้ มันก็ทำให้เขารู้สึกดีไม่น้อย ชายหนุ่มหลับตาลงด้วยรอยยิ้มที่หน้าบ้านหลังนั้น กะว่าจะพักผ่อนสักงีบ ใกล้สว่างค่อยจะกลับบ้าน แต่1 ชั่วโมงต่อมา ก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เขาต้องสะดุ้งตื่น ไฟในบ้านหลังน้อยสว่างจ้า พร้อมกับเสียงพยายามสตาร์ทรถ แต่ไม่ติด ตามมาด้วยเสียงเปิดประตูรั้วหน้าบ้าน ชัชวาลเห็นว่าผิดสังเกต จึงตื่นขึ้นมาดู เห็นร่างระหงมายืนชะเง้อเหมือนมองหาอะไรสักอย่าง ด้วยความเป็นห่วง เขาจึงเปิดประตูรถลงมาหาเธอ เกิดอะไรขึ้นเหรอต้นหลิว เสียงเข้มเอ่ยถาม เธอตกใจเล็กน้อย ก่อนจะเปลี่ยนเป็นโล่งใจ เมื่อเห็นใบหน้าเจ้าของเสียงชัดๆ คุณ ช่วยพาต้นน้ำไปหาหมอที เธอเอ่ยด้วยน้ำเสียงร้อนรน เพราะเป็นห่วงลูกชาย ไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่าเขามาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ และมาทำไม นาทีนี้ ลูกชายของเธอสำคัญกว่าสิ่งใด ต้นน้ำจะต้องถึงมือหมอโดยเร็วที่สุด ต้นน้ำเป็นอะไรเหรอ ชัชวาลเองก็เป็นห่วงเด็กชายตัวน้อยไม่แพ้เธอเหมือนกัน แต่ยังมีสติพอที่จะเดินตามหลังเธอไปโดยไม่ลังเล ไข้ขึ้นสูงมากเลยค่ะ แกไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน ฉันเช็ดตัวแล้วแต่ไข้ไม่ลด ฉันกลัวว่าลูกจะชัก พูดไปพร้อมกับเดินนำหน้าเขาเข้าไปในบ้านอย่างเร่งรีบ ถ้าอย่างนั้น คุณเตรียมพวกเอกสารเอาไว้นะ เสร็จแล้วก็ปิดบ้านให้เรียบร้อย ผมจะอุ้มต้นน้ำไปรอที่รถ ค่ะ หญิงสาวรับคำอย่างว่าง่าย ก่อนจะทำตามที่เขาบอก หลังจากนั้นประมาณครึ่งชั่วโมง ทั้งสามคนก็มาถึงโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่ง เด็กชายตัวน้อยถูกส่งตัวเข้าห้องตรวจ ต้นหลิวนั่งรอที่หน้าห้องด้วยความกระวนกระวายใจ เป็นห่วงลูกจนทำอะไรไม่ถูก ถึงแม้จะถึงมือหมอแล้วอย่างนี้ก็เถอะ ใจเย็นๆนะคุณ ถึงมือหมอแล้ว ต้นน้ำจะต้องไม่เป็นอะไร เขาไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาปลอบใจเธอ รู้สึกสงสารคนที่นั่งข้างๆจับใจ เธอคงเป็นห่วงลูกชายมากทีเดียว ขนาดเขาไม่ได้คลุกคลีกับเด็กน้อย ยังรู้สึกเป็นห่วง แล้วเธอที่อยู่ด้วยกันทุกวันล่ะ คงแทบจะขาดใจเลยทีเดียว อีกอย่างก็มีกันอยู่แค่สองคนแม่ลูกด้วย เมื่อคนหนึ่งไม่สบาย อีกคนก็กระวนกระวายใจไปด้วย แต่ต้นน้ำไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยนะคุณ ต้นน้ำเป็นเด็กแข็งแรง หากเป็นอะไร อย่างมากก็แค่กินยาเช็ดตัวแล้วก็หาย เธอว่าเสียงสั่น แต่ครั้งนี้ เธอละเอาไว้เพียงแค่นั้นไม่พูดต่อ เพราะเจ้าหน้าที่เดินมาหาพอดี ผู้ปกครองน้องต้นน้ำใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เธอตอบพร้อมกับปาดน้ำตาที่เริ่มหยดลงมาอาบแก้ม คุณหมอให้น้องแอดมิดนะคะ อาจจะต้อง ตรวจเลือดแล้วก็รอผลเลือดก่อนค่ะ คุณหมอสงสัยว่าน้องมีอาการ เลือดจางนะคะ ค่ะ แล้วทีนี้เจ้าหน้าที่กำลังจะพาน้องไปห้องพัก คุณพ่อกับคุณแม่ไปพร้อมกันเลยนะคะ คุณพยาบาลครับ ผมขอเป็นห้อง VIP นะครับ เขาเอ่ยบอกกับพยาบาลก่อนจะพาน้องเข้าห้องพัก ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นรอสักครู่นะคะ ดิฉันขอไปติดต่อเรื่องห้องก่อน แล้วจะกลับมาแจ้งอีกทีว่าได้ห้องไหน พูดจบ เจ้าหน้าที่ก็เดินไปที่เคาน์เตอร์ ก่อนจะกลับมาแจ้งห้องที่ต้นน้ำต้องเข้าพัก เรื่องค่าใช้จ่าย คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ ผมจะจัดการเอง ชัชวาลกลัวว่าเธอจะเป็นกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย จึงบอกออกไปแบบนั้น แม่เลี้ยงเดี่ยวทำงานหาเงินเลี้ยงลูกคนเดียว ไหนจะลูกไม่สบายอีก ยิ่งอยู่โรงพยาบาลเอกชนด้วยแล้ว ค่าใช้จ่ายไม่ต้องพูดถึง เขาคิดว่าเขาเข้าใจเธอดี ไม่เป็นไรค่ะ ฉันพอไหว คุณเก็บเงินเอาไว้ใช้อย่างอื่นเถอะนะ เรื่องนี้ผมจัดการเอง เขายังยืนยันคำเดิม แต่คุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเราสองคนเลยนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องมาจ่ายค่าใช้จ่ายส่วนนี้ให้กับเรา เธอย้ำด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เกี่ยวหรือไม่เกี่ยวไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ ผมยินดีรับผิดชอบค่าใช้จ่ายครั้งนี้ให้ ฉันรับเอาไว้ไม่ได้หรอกค่ะ ไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณใคร เธอสะบัดหน้าไปทางอื่น เพราะกลัวว่าเขาจะเห็นความอ่อนแอของเธอ ถ้าเธอยังยืนยันคำเดิม ฉันก็จำเป็นที่จะต้องบอกแบบนี้เหมือนกัน ค่าใช้จ่ายครั้งนี้ ถือซะว่าฉันชดเชยให้ ที่ครั้งหนึ่งฉันเคย เขาเว้นเอาไว้ไม่พูดต่อ ซึ่งเขาก็คิดว่าเธอน่าจะรู้ดีว่าหมายถึงอะไร และนั่นยิ่งทำให้เธอน้ำตาไหลออกมาทันที แต่เธอเลือกที่จะเงียบ ถึงแม้ว่าภายในใจจะมีเป็นหมื่นล้านคำที่อยากระบายมันออกมา ขอบคุณมากนะคะ ที่ช่วยพาต้นน้ำมาส่ง เราสองคนแม่ลูกรบกวนคุณมากแล้ว เชิญคุณกลับไปพักผ่อนเถอะค่ะ คุณอยู่ได้ใช่ไหม เอ่ยถามเสียงทุ้มด้วยความเป็นห่วง ค่ะ ถ้าอย่างนั้นผมจะมาเยี่ยมต้นน้ำใหม่นะ ผมขอตัวก่อน ว่าจบก็เดินออกไปจากห้อง เพราะเขาเข้าใจความรู้สึกของเธอตอนนี้ดี ที่พูดออกไปอย่างนั้น เพราะกลัวว่าเธอจะไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากตนเอง แต่ลืมคิดไปว่าคำพูดที่เอ่ยออกมานั้น มันเป็นการดูถูกผู้หญิงอย่างเธอ หลังจากที่คนตัวโตออกไปจากห้อง หญิงสาวก็ปล่อยโฮออกมาทันทีอย่างสุดจะกลั้น แต่เธอพยายามเก็บเสียงเอาไว้ ไม่ให้ลอดออกมา เพราะกลัวว่าลูกชายจะได้ยิน ช่วงบ่ายของวัน ชัชวาลมาเยี่ยมต้นน้ำพร้อมกับหุ่นยนต์ที่เด็กชายตัวน้อยชอบ สวัสดีครับคุณลุง เด็กน้อยเอ่ยทักทายด้วยความดีใจ เป็นยังไงบ้างครับคนเก่ง ดีขึ้นหรือยังเอ่ย ลุงมีของฝากด้วยนะ เขายื่นให้คนตัวเล็กที่นอนอยู่บนเตียง เด็กน้อยหันมามองหน้าแม่ ไม่กล้ารับของที่อีกคนยื่นให้ ผู้เป็นแม่พยักหน้าน้อยๆเป็นเชิงอนุญาต ต้นน้ำจึงไหว้ขอบคุณ ก่อนจะรับมาด้วยความตื่นเต้น ปกติแล้ว ต้นหลิวจะไม่ค่อยตามใจลูกง่ายๆ เวลาอยากได้ของเล่นหรืออะไร ก็ต้องทำงานแลก ถึงแม้จะเป็นงานบ้านเล็กๆน้อยๆก็ตาม เพราะเธออยากให้ลูกเห็นคุณค่าของเงินนั่นเอง แต่ในตอนนี้ เธอเห็นว่าลูกชายไม่สบายอยู่ จึงไม่อยากขัดใจเท่าไหร่นัก วันนี้หมอนัดฟังผลเลือดใช่ไหม เขาหันมาทางเธอ ค่ะ ไม่เป็นไรนะคนเก่ง เดี๋ยวก็หายแล้ว ว่าจบก็ลูบกลุ่มผมนุ่มเบาๆด้วยความเอ็นดู ส่วนเด็กชายตัวน้อย ก็เอาแต่สนใจหุ่นยนต์ตัวใหม่ที่เพิ่งได้มา เขาจึงเดินเลี่ยงออกมานั่งที่เก้าอี้ฝั่งตรงข้ามกับคนที่นั่งอยู่ก่อนแล้ว น่ายุ่งเชียว เป็นอะไรไปอีกล่ะ เห็นสีหน้าเธอไม่ค่อยสบายใจนักก็อดเป็นห่วงไม่ได้ ต้นหลิวถอนหายใจเล็กน้อยก่อนจะตอบ ฉันเป็นกังวลเรื่องผลเลือดของต้นน้ำน่ะ ไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ตอบแบบไม่เต็มเสียงนัก อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดแหละคุณ ทำใจให้สบาย อย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้ ผลออกมาค่อยว่ากันอีกที นาทีนี้คงทำอะไรไม่ได้ นอกจากปลอบใจเธอเท่านั้น ช่วงสายของวัน แพทย์ประจำตัวของต้นน้ำแจ้งผลว่าเลือดจางต่ำกว่าเกณฑ์ จึงจำเป็นต้องให้เลือด ตอนนี้ผลเลือดของน้องต่ำกว่าเกณฑ์มาก หมอจำเป็นต้องให้เลือดด่วน แต่ทางเราต้องขอแจ้งว่าเลือดกรุ๊ปเดียวกันกับน้องตอนนี้ไม่มีสำรองไว้เลย คุณแม่มีญาติหรือว่าคนใกล้ชิด มีเลือดกรุ๊ปนี้ไหมครับ นายแพทย์วัยกลางคนเอ่ยถาม ไม่มีค่ะคุณหมอ หญิงสาวตอบอย่างคนสิ้นหวัง ขอโทษนะครับ น้องเลือดกรุ๊ปอะไรครับ กรุ๊ป A ครับ ถ้าอย่างนั้น เอาเลือดผมนะครับคุณหมอ ผมก็กรุ๊ป A เหมือนกัน ชัชวาลรีบเสนอตัวทันที ดีเลยครับ ถ้าอย่างนั้น คุณตามเจ้าหน้าที่ไปเลยนะครับ เมื่อชัชวาลเดินออกจากห้องไปแล้ว นายแพทย์หนุ่มก็หันมาทางเธอ คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ น้องไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรงมาก แค่เลือดจางต่ำกว่าเกณฑ์เท่านั้นเอง ให้เลือดแล้วก็จะดีขึ้นครับ หมอขอตัวก่อนนะ ว่าจบ นายแพทย์ท่านนั้นก็เดินออกจากห้องไป หญิงสาวหันมามองลูกชายที่นั่งอยู่บนเตียงด้วยความสงสาร เดี๋ยวก็หายแล้วนะลูก เอ่ยบอกลูกชายเบาๆด้วยรอยยิ้ม แต่ภายในใจนั้น ไม่ได้ยิ้มตามไปด้วยเลย เช้าวันใหม่ นายแพทย์คนเดิมมาตรวจอาการอีกครั้ง วันนี้ผลเลือดขยับขึ้นมามากกว่าเมื่อวานแล้วนะครับ คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะเข้าเกณฑ์ปกติ เดี๋ยวก็คงได้กลับบ้านแล้วนะครับ จริงเหรอครับคุณหมอ จริงสิครับ แต่หนูต้องทานยาตามที่หมอสั่งนะ ครับผม ต้นน้ำรับคำเป็นมั่นเป็นเหมาะด้วยความดีใจ พรุ่งนี้พบกันนะครับคุณเก่ง แล้วเรามาลุ้นกันว่าจะได้กลับบ้านหรือเปล่า ครับ ขอบคุณครับ มือน้อยไหว้ขอบคุณอย่างสวยงาม ขอบคุณคุณลุงหรือยังลูก ต้นหลิวหันมาหาลูกชาย หลังจากแพทย์ออกไปแล้ว ขอบคุณลุงช้างมากนะครับ ด้วยความยินดีเลยครับ ลุงทำทุกอย่างได้เพื่อต้นกล้าคนนี้ครับ เขาว่าด้วยความภูมิใจ คุณลุงน่ารักที่สุดเลยครับ ตามใจต้นกล้าทุกอย่างเลย ต้นกล้าอยากให้คุณลุงมาเป็นพ่อให้ต้นกล้าจังเลยครับ เด็กน้อยเอ่ยออกมาอย่างที่ใจคิด ทำเอาคนเป็นแม่ต้องรีบปราม ต้นกล้าครับ ไม่พูดแบบนี้นะลูก ไม่น่ารักเลยนะ ก็ต้นกล้าอยากให้ลุงช้างมาเป็นพ่อจริงๆนี่ครับ ต้นกล้าอยากมีพ่ออย่างคนอื่นเขาบ้าง เด็กชายว่าด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย เอาล่ะ แม่ว่าเราไม่พูดเรื่องนี้กันแล้วดีกว่าค่ะ หนูพักผ่อนเถอะนะลูก จะได้หายไวๆ ครับแม่ ต้นน้ำทำตามอย่างว่าง่าย หลังจากนั้น เด็กชายก็นอนหลับไป จบแล้วนะคะท่านผู้ฟังขาสำหรับตอนที่ 5 เรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นยังไง รอลุ้นกันค่ะ ลุ้นกันว่าบทสุดท้ายแล้วเนี่ย เรื่องมันจะลงเอยยังไง ทั้ง3คนจะได้กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกไหม แต่สำหรับคลิปนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ